มาต่อเลยครับ เมื่อกี้หลุด เมื่อกี้คลิปตัดเฉยเลยครับ เพราะว่าผมเอาไปลงไดซี ลืมเปลี่ยนได เริ่มเลย เราจะไป ครับเราไป หาสถานีวิทยุ ครับเราต้อง เดินไปตามทางรถไฟแห่งนี้ เราก็จะพบกับ ผีดิบซึ่งกำลังขี่รถไฟมานะครับ พยายามจะชนเรา ครับแล้วก็มีอีกขบวนหนึ่ง แน่นอนว่ามันต้องชนกันอย่างแน่นอน บึ้ม เรียบร้อย ตายเลย ครับ เราต้องไปจากที่แห่งนี้ ตึง เราเดินทางด้วยรถไฟ หลบครับหลบ ตรงนี้ก็จะมี ตำรวจครับ ตำรวจดักซุ่มครับ ตำรวจน่าจะมา เก็บ ค่าปรับนะครับ ระวังครับระวัง เอ้ย อยู่ไหนวะ เดี๋ยวมันต้องมีตำรวจสิ เฮ้ย อ๋อ ตายตาย จะตายให้ได้แล้วตอนนี้ รู้สึกว่าจะลืมเซฟนะครับ ใช่ด้วย ขอเวลาแป๊บ มาต่อแล้วโอ้ยอะไรเนี่ยโอ้ย รู้สึกว่าจะตายหลายรอบซะเหลือเกินครับ ตายไม่มีเหตุผล อีก ตัวหนึ่งครับ บึ้ม อ้าวไม่ตายอีก มีตำรวจตรงนี้ ซึ่งเขาดัก ปรับค่าปรับเรานะครับ แต่เราไม่ยอม เราควักปืนขึ้นมาสู้ ตายไปนะครับ เล่นตายไป2รอบ ตรงนี้นะครับโยก สับรางครับ มับ แล้วก็รีบไปขึ้นรถไฟแล้วอย่าไปตรงนั้นนะ zombie ผีดิบ หรือมันมีของนะ ไม่แน่ใจนะว่ามีของหรือเปล่าลืม โอ้มีซะด้วยนะครับ ออกมาออกมาออกมา เฮ้ยติดอะไรเนี่ย ครับ โอ้มันเยอะเหลือเกิน ครับไปแล้ว กดเซฟไว้ ไม่ไว้ใจตัวเองแล้วตอนนี้ ซึ่งจะตายบ่อยเหลือเกิน ทำไมมันช้าอย่างนี้ ครับก็ต้องรีบไปที่สถานีวิทยุแห่งนั้นเพื่อไปขอความช่วยเหลือ เพราะตอนนี้ ผีลืมหลุมเต็มบ้านเต็มเมือง ไปแล้ว เบรกซะก่อน ขยับครับ เฮ้ยนั่นไง โป้งเอาไม่ได้ อะไรกัน ตายไป ครับตำรวจครับพยายามจะปรับค่าปรับเรา ครับขนาดมีผีดิบบุกเมืองก็ยังไม่เว้น อะไรกันนี่อะไรหลบมุมครับหลบมุมเสา โอ้ยิงก็ไม่ตายซะด้วย ใส่กระสุนแป๊บกดเซฟแป๊บนะครับ เดี๋ยวก็ตายอีก ครับมีหอตรงนี้ครับ โป้งโป้ง โอ้อะไรเนี่ย ล่อไป3นัด ครับฮอครับ ฟิสิกส์นี่ไม่ได้เลย หันมามองแล้ว บึ้มครับปืนพกนัดเดียว สามารถระเบิดฮอได้ เหนือคำบรรยาย ใครยิงกูเนี่ย ไม่ตายซะด้วยยิงไม่โดน รู้สึกว่าฝีมือจะตกลง แล้วก็ดันเอาปืนพกมายิงมันด้วยนะ ระเบิดครับเฮดครับ โอ้โห ครับตรงนี้ครับไปไม่ได้ครับ มันจะมีไม้กั้นอยู่นะครับซึ่งไม่บอกคุณก็น่าจะเห็น เราต้องโดดไปเปิดไม้กั้นนะครับ ประตูล็อก แน่นอน ซึ่งเราต้องมุดลงไปตรงนี้นะครับ ซึ่งมันจะมีอะไรบางอย่างรอเราอยู่ มาดูว่าผมจะรอดไหม เฮ้ยหวัดดีโอ้ยผีอยู่ข้างหลังน่ะผีอยู่ข้างหลัง หนีเร็ว ครับขึ้นครับขึ้นหายใจไม่ออก โอ้เสียงระเบิดเถิดเทิง เกิดอะไรขึ้นข้างในนั่นกัน ชิบหายแล้วเพื่อนเอ๋ยหนีเร็ว โอ้ย ตายตายเฮ้ย ไปไกลๆเด้อ ว้า โป่งโป่ง เฮ้ยเฮ้ยสไนสไน เฮ้ยหายใจไม่ออกชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วหายใจไม่ออก โอ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย ว่าไงอ๋ออะไรเนี่ย ยิงปืนใต้น้ำนะ กระสุนไม่ถึง เราได้รับอะไรบางอย่าง C4 โอ้ยเกะกะขวางทาง ไปแล้ว โอ้ยหันใจไม่ออก อ้าว จะขาดอากาศตาย โอ้ยเกะกะซะเหลือเกิน ตายตายกูตายเออ ทำไมมันยากเย็นแสนเข็ญ ครับ เรียบร้อย เดี๋ยวเราก็จะออกทางนี้นะครับ ล็อก แฟต เนื้อ นี่อยากกินเนื้อใช่ไหม แต่เนี่ยโอ้ ล็อกเฉยเลย มันต้องเปิดสิ ปกติมันต้องเปิดนะครับ จำไม่ได้เหมือนกันหรือไม่ต้องกลับทางเดิม ชิบหายแล้วไปเจอปลาอีก ต้องไปเจอปลาหานั่นอีก เอ้ย ไปแล้วไม่อยู่แล้วโอ้ อาจจะขาดอากาศตายแล้ว เฮ้ยเสียงโอ้โหโอ้โห ไอชิบหาย มึงไปเอ้ยมึงไปอยู่ในนั้นได้ไงวะ มึงไปอยู่ในหันได้ยังไง โอ้ไม่ ตายยากตายเขียน ทำไมไม่ตาย โอ้เสียเลือดฟรีนะครับ โอ้ยอะไรเนี่ย ไปบักอยู่ในรถไฟเฉยเลยครับ เฮ้ย อะไรกันนี้ โอ้โหความผิดพลาดครั้งที่สองหรือเปล่า อ้าวยังครับยังไปได้ กดเซฟก่อนครับ ไม่น่ารอด รู้สึกฝีมือจะตกลง เอ้ย บึ้ม เอา อะไรวะ มึงไม่ตายเลยเนี่ย มึงไม่ตายได้อย่างไร โหเลือดเหลือ5ครับ ชิบหาย มาดูครับว่าจะรอดหรือไม่ โหเลือดเหลือ5ปืนกลเนี่ยยิงไม่ค่อยจะโดนนะ อะไรอะไรอะไร โอ้ย ตามมาทำไม ต้องระเบิดยัดแล้ว เดี๋ยวโดนลอยหลังครับ ชิบหายแล้วตายไหมเนี่ย เซฟอื่นไว้ก่อนครับ ท่าทางจะตาย แน่นอน ไม่เหลือหลบมุมหลบมุม เอ้ยเอ้ยเอ้ยเกือบไปแล้ว มีอีกบ่ แล้วมันจะมีบนหลังคาหรือเปล่าเอ้ย โอ้โหเลือดเหลือ5 เฮ้ย เอ้า อะไรกันนี้ เดี๋ยวมาจัดการ อะไรนี้ รู้สึกว่าจะ ตายบ่อยๆนะครับ โอ้โห เซฟเลย แบบเลือด5ก็5ครับ ไม่สนใจแล้วโอ้โห เต็มหลังคาเลย โป่ง ไว้ไอเวนนี่ไปไกล มาเต็ม ชิบหายนะครับหน้าต่างนี้น่าจะมีนะครับมันต้องโผล่มาแน่นอน โป้งโป้ง เฮ้ยอะไรครับ โอ้ยอะไรเนี่ยลืม save หรือเปล่า ดีนะ save ไว้ ไอเวน ไอเวน อ้าวไม่มา โอ้โหโดน headcrab โดน headcrab แดก เฮ้ย ของดีเลย โอ้โหรู้สึกว่า ถอดเก็บเสียงอะไรยิงยากเหลือเกิน จะเอาปืนครับ จะเอาปืน เฮ้ย เฮียหนูนรก หนูครับหนู เลือดยิ่งเหลือน้อยอยู่นะครับไม่อยากบวก โอ้มึงยังมีอีกเนี่ย โอ้ โอ้ มีหัวขนนะครับ ใส่ตู้เซฟไปอย่างดี สงสัยจะเป็นหัวไอ้นี่นะครับ เขาเห็นเราเปิดหัวเขาออกมา เราหิว We Hunger ไม่ให้กิน โอ้ โอ้มีอะไรหรือเปล่า ขอยาพาราสักกระป๋อง กดเซฟ โอ้เฮดแคป เฮดแคปเยอะซะเหลือเกิน โอ้ ตรงนี้นะครับ เราก็จะล่วงลงไปหรือเปล่า นั่นแล้วก็เราก็จะล่วงลงไปจริงๆซะด้วยนะ โอ้โห สาดเลือดเพิ่ม จะเก็บของ หลีกไป หลีกไปครับ จะเก็บของ เราขึ้นมาตรงนี้ครับถึงแล้วสถานีวิทยุ ครับสถานีวิทยุตอนเปิดเกมเฮ้ยเฮียอะไรยิงครับ มันเกิดอะไรขึ้น กระสุนเบิดกระสุนเบิดโอ้ย ไม่ได้ดูอะไรเลย เอา เฮ้ย โอ้โหนี่ครับคนหัวโล้นตอนเปิดเกม โอ้ไม่มียาเลย อยากได้ยาครับตอนนี้ รู้สึกเก็บยามาเท่าไหร่ก็หายไปเท่านั้น มันอะไรกัน เข้าได้ไหมเข้าได้ อย่าเข้าดีกว่า ได้ยามาเท่าไหร่ก็หายไปเท่านั้นนะ เอ้ย <laughs> ตกใจ อย่างรุนแรง เป็นตาย่านเนี่ย เอา เกือบไปแล้ว โอ้นึกว่าจะมียานะครับ ตรงนี้นะครับมันจะโดดใส่หน้าเรานะครับ เรียบร้อยตายก่อน จะมีใครตามมาหรือเปล่า ตรงนี้ก็จะมี ตำรวจดักอยู่บนหลังคานะครับ ตำรวจชมวิวครับ ชมวิวไปโดนยิงไปครับ โอ้ยอ้าวยังมีอีกคน อะไรกัน หลบมุมหลบมุม แมงสาบครับตายไป ยังมีอีกคนหนึ่งนะ ว้า ให้ตายสิ เอ๊ะแหม กูจะตายให้ได้นะตอนนี้ จะทำไงกับ ไอ้ที่อยู่ตรงนี้ครับ อ้าวมันอยู่นี่นี่หว่า แปะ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 โอ้ เล่นนานก็ลืม เลือดเหลือ3บูตรงนี้จะระเบิดครับ เดี๋ยวไอ้ร้านนี้ก็ระเบิดไม่รู้จะตายหรือเปล่า ดูทรงน่าจะตายนะครับ เอาไม่ตายซะด้วย โอ้โหอยากได้ยา อยากได้ยาเหลือเกิน คุณทำอะไรเนี่ยคุณทำอุปกรณ์หรืออย่างไร ยาไม่มีครับ เลือดเหลือ3มาดูซิว่าเขาจะรอดหรือไม่ครับ ไปแล้ว โอ้เต็มเลย ตรงนี้นะครับรีบโดดลงครับ ตายสิเอาไม่ตาย เฮ้ย เอาใหม่เอาใหม่ โห มหกรรมการตายครับ ยังไม่ไปไหนไกลเลย โดด วิ่งครับวิ่งลืมไปเลย วิ่งวิ่งวิ่งนี่ ยังจำได้ว่ามียาแล้วก็โดนยิงนะ ปืนปืนปืน หลบอย่างกับหนังครับ ไม่มีระบบ Take Cover ต้อง Take Cover เอง โอ้เยี่ยมเยี่ยมไปเลย โอ้ หายไปทั้งแผง บึ้มตายไป ได้เลือดมาก็เหมือนไม่ได้เลือด เสียเลือดไปเหมือนเดิมนะ เฮ้ย ดีนะเป็น zombie เฉยๆ ตรงนี้ เราใช้วิธีการเคาะ นี่ครับแล้วก็ไป แล้วก็พบกับผีสองตัวดักหน้าดักหลัง เฮ้ย ตรงนี้มียาหรือเปล่า ช่างมันเถอะครับ เดี๋ยวตายห่า เสียเวลา เฮ้ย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  ระเบิด ไม่ตายวะ โอ้ย มันชักอะไรกัน ต้องวางดักไว้สองลูก ยังจะมีอีก โอ้ตำรวจสมัยนี้นะครับ โอ้ จะเก็บใบสั่งให้ได้นะครับ อยากจะแจกใบสั่งให้ได้ อะไรกันเฮ้ย ครับนี่ครับมันไปไม่ได้ครับให้ยิงตรงนี้ แล้วคุณจะได้รับ การปลดล็อกประตูนะ เอาอะไรลูกโม่มา ก็ยิงตรงนี้อีกทีหนึ่งปั๊บ เพื่อทำการเปิดประตูเข้าไปครับแล้วเราก็ จะโดนดับไฟนะครับ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น อ้าว โอ้ย ที่นี่มันที่ไหน ใคร โอ้อะไรเนี่ย
You just committed suicide, boy.
คุณจะทำอะไรผม โอ้ โดนขังครับ โอ้เราโดนขังครับ เราโดนมันจับได้แล้ว เราโดนตำรวจจับ <laughs> เดี๋ยวค่อย มาติดตามใหม่นะครับ part ต่อไป สวัสดี ลาก่อน